สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ gadget เกี่ยวกับสุขภาพสุดฮิตนะครับนั่นก็คือ WHOOP นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่า WHOOP ตอนนี้ฮิตมากจริงๆนะคนใส่เยอะมากนะครับ ตัวแพ็กเกจที่ผมใช้นี่คือ WHOOP Life นะครับสามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญต่อปีนะครับมันจะเป็นเครื่องแบบ เอ็ม จี นะครับเป็น medical grade นะครับเพิ่มความสามารถในการทำ heart screening ด้วย อี ซี จี นะครับคัดกรองความเสี่ยงโรคหัวใจนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดสัญญาณไฟฟ้าหัวใจ ตรวจจังหวะหัวใจผิดปกตินะครับมี on demand detection ที่ผู้ใช้สามารถตรวจจับจังหวะการเต้นหัวใจในช่วงเวลาที่สงสัยมีอาการ เช่นใจสั่นหน้ามืดเหนื่อยผิดปกติได้นะครับแนวโน้มความดันโลหิต คืออันนี้เป็นแนวโน้มนะอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้แม่นเป๊ะๆแต่เอาไว้ดูเทรนด์ได้นะครับหลักการการทำงานเบื้องหลังระบบ WHOOP เนี่ยนะครับใช้เซ็นเซอร์ พี พี จี นะครับจับการเปลี่ยนแปลงปริมาณเลือดในเส้นเลือดนะครับอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เอช อาร์ วี รูปแบบการนอน strain การออกกำลังกายและการฟื้นตัว WHOOP ใช้ Machine Learning วิเคราะห์ข้อมูลจาก พี พี จี Heart Rate แล้วก็ เอช อาร์ วี เปรียบเทียบ baseline นะครับที่ผู้ใช้ calibrate นะครับข้อดีก็คือว่าคุณสามารถดูแนวโน้มความดันโดยไม่ต้องพกเครื่องวัดตลอดเวลานะครับแล้วก็ไปดูด้วยว่าเอ๊ะความดันเนี่ยมันเชื่อมโยงกับพฤติกรรมของเรายังไงบ้าง การออกกำลังกายการนอนความเครียดนะครับซึ่งข้อจำกัดก็คือว่ามันไม่ได้วัดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นการคาดคะเนใช้เพื่อ wellness เท่านั้นไม่สามารถใช้แทนเครื่องมือแพทย์หรือใช้ในการวินิจฉัยโรคได้ ผมใช้ WHOOP มาก็หลายเดือนแล้วนะครับ WHOOP เนี่ยช่วยให้เรารู้ว่าทำอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ช่วยในเชิงของการปรับพฤติกรรม ผมรู้สึกว่า WHOOP เนี่ยคือไอ้ nudge ที่ดีมากอันหนึ่งนะครับ มันทำให้เราแบบค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กละน้อย โดยที่เราไม่รู้สึกทรมานและอยากทำด้วย คนส่วนใหญ่ที่ใส่ WHOOP ต่อกันมานานๆ หลายคนก็จะพบว่าอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะขึ้นเฉยเลย อยู่ดีๆกลายเป็นคนที่เดินเยอะขึ้น อยู่ดีๆกลายเป็นคนที่แบบระมัดระวังเรื่องการกินมากขึ้น ถ้าทำแล้วรู้สึก happy กับตัวเอง พลังงานเยอะขึ้น ท้ายที่สุดผมว่ามีความสุขกับชีวิตโดยรวมมากขึ้นอ่ะ ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้ว